พระอาทิตย์ยามบ่ายได้เวลาทำการแสดงครับ ถึงเวลาของกลุ่ม 2 แล้วนะครับ ก็คือเราจะสตาร์ทนี่ก็น่าจะบ่ายโมงแล้ว แต่ว่าต้องถ่ายรูปกันก่อน นี่กับพี่แว่นดีกว่า ครับ เอาละครับ ตอนนี้เราอยู่กับ 800 DE แล้ว ถังใหญ่ทีเดียว แฮนด์ก็กว้างด้วย ดูยังไงมันก็บิ๊กไบค์อะนะ แต่เบาะช่วงนี้แคบนะครับวันนี้แคบ ความสูงก็สะโพกพอดี เดี๋ยวลองดู 230 กิโลครับ น้ำหนักเขา ขึ้นรถดูก่อน อึ๊บ โอเค ก็ไม่เขย่งเยอะแต่ feeling แรกเลยนะ โช้คหลังนิ่มนะครับ นิ่มแล้วดีดเร็วด้วย ตอนนี้คือยังไม่ได้ออกรถนะ โช้คนิ่มและดีดเร็ว นะครับ ช่วงคีบ ช่วงขาที่คีบเบาะแคบนะครับ handle กว้างแบบวิบากเลย แต่ว่าแฮนด์นี้ยกสูงนะ จริงตุ๊กตาอยู่ค่อนข้างต่ำแล้วก็ยกสูงขึ้นมานะครับโอ้จอสว่างมาก อันนี้เขาบอกว่าเป็นอะไรนะ push start ใช่ไหม กดแล้วปล่อยนะ เห็นไหมนี่คือกดทิ้งแล้วปล่อยเลยเราไม่ต้องกดแช่นะ มันจะติดเครื่องยนต์ทำงานเองนะครับ เดี๋ยวลองอีกทีนะครับ คือกดแล้วปล่อยเลย นี่คือเทคโนโลยีหนึ่งที่ซูซูกิภูมิใจนะครับ ปรับกระจกโอ้กระจกบานใหญ่มาก กระจกบานใหญ่เวอร์ จอ TFT สว่างแจ่ม ตอนนี้ก็คิดว่าพร้อมแล้วสำหรับการเดินทางเดี๋ยวขอบีบคลัตช์คลัตช์ก็คลัตช์ไม่ได้หนักนะ ก้านคลัตช์ยาวด้วยแหละ นี่คือ standard ที่เราจะขี่กันวันนี้ ก็จะมี traction control ระดับ 3 นะครับ power mode ระดับ C คือระดับนุ่มนวลสุดนะ คือ comfort นะครับ แล้วก็ ABS ระดับ 2 นะครับ เอาละเริ่มเดินทางนะครับ หัวขบวนออกแล้ว โอ้เบรกหน้า twin disc เบรกแบบหัวทิ่มหัวตำเลย โช้คนิ่มมากโคตรนิ่มเลย นี่ กระจกมองหลัง ใหญ่มาก นะครับโอ้โหใหญ่บานใหญ่และชัดใสกิ้งเลย ชอบชอบชอบ ยังใช้TC ในโหมด G อยู่นะครับ แล้ว power ผมดันไปอยู่ที่โหมด A ด้วยนะ สนุกละงานเนี้ย ออฟโรดอีกแล้ว ตอนนี้เรากลับมาถึงจุดสตาร์ทแล้วนะครับ ก็ finish route กันไปนะครับ ได้สัมผัส การขับขี่นะครับ Suzuki V-Strom 800DE นะครับ ซึ่งเป็น Parallel Twin ตัวแรกเลย เป็นการขี่โดยการเน้นเรื่องของการ control มากกว่านะครับ ไม่ได้เป็นเรื่องของการ ทำความเร็วหรือทดสอบหา limit อะไรของรถนะครับ ทำให้เราพอจะพูดถึง feeling ของรถได้ประมาณหนึ่ง คือเป็นรถที่ไม่ได้มี character ที่ เรียกว่าดุดันซะจนเกินกำลังที่จะเอาอยู่นะครับ เพราะว่าจริงๆไซส์คนขี่อย่างผมเนี่ยไม่ถึง 70 โลนะ น้ำหนักไม่เยอะ แต่ว่า power ของตัวรถเนี่ยมันสามารถที่จะเลือกได้จาก power mode ที่มีให้นะครับ A B C นะครับ A action B basic แล้วก็ C comfort นะครับ ซึ่งมันตรงตัวตามนั้นเลยนะครับ A action เนี่ยก็ จะบอกว่าสะอกสะใจอ่ะในทางดำก็แบบกดคันเร่งปุ๊บรถชูดเข้าไปหาเพื่อนได้ ทันทีเลยเหมือนกัน แล้วก็ในส่วนของผมปรับลงมาเป็น comfort เลยนะ เอาแบบต่ำสุด low สุดของ power เลยอ่ะมันกลายเป็นว่าเหมือนกับเราบิดคันเร่งแช่ปื๊ดเอาไว้เนี่ยรถมันก็ ยังมีช่วงที่เดินเนียนๆไล่ๆรอบขึ้นไปแบบไม่ดันนะเป็นการเดินแบบไม่ดันนะครับ ในเรื่องของ power นะครับก็สนุกสนานนะครับ เป็นการเล่นบนพื้นทางฝุ่นได้อย่าง ทันอกทันใจสนุกสนานโดยเฉพาะรอบเครื่องยนต์ที่ประมาณ 3-4,000 รอบเนี่ยจะเป็นรอบที่เราสามารถที่จะเปิดคันเร่งแล้วรถสไลด์ออกได้สนุกมากนะครับ ฟังก์ชันอื่นก็จะมี ABS นะครับ ABS ก็จะปิดได้เฉพาะตัวที่เป็น ดิสเบรกหลังนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเลือก traction control ได้ 4 แบบนะครับ วันนี้ใช้ gravel ในส่วนที่มันเป็นทางฝุ่นนะครับ ก็สนุกนะ คือมันไม่ใช่ มันเทียบแทบจะไม่มีความรู้สึกว่ารถมันมี traction เลย คือเวลาเราเปิดคันเร่งนะครับปื๊ดออกไปเนี่ยรถมันกวาดมันขวางออกไป โดยที่มันหยุดการทำงานไปเมื่อไหร่เราก็ไม่รู้ มันมีเหมือนไม่มีอ่ะ มันมีแบบเนียนๆอ่ะไอตัว G เนี่ยสำหรับ TC นะ ส่วน 1 2 3 วันนี้ไม่ได้ลองอ่ะ วันนี้พอใช้ตัว gravel ได้แล้วมันสนุกผมว่ามันพอดีกับกำลังรถด้วย ก็เลยใช้ตัวนั้นยาวๆมาเลย อันนึงที่ผมรู้สึกว่ามันสะดวกมากนะครับ ก็คือเรื่องของ การเซตค่านะครับ การเซตค่าเดี๋ยวมาดูที่รถนะครับ นี่เดี๋ยวมาดูที่หน้าปัดเลยนะครับ อันนี้ ครับ ก็จะมีตัวนี้เห็นไหม TC เดี๋ยวผมเปิด gravel ไว้แล้วก็ตัว power mode เดี๋ยวผมเซตเป็น C เอาไว้ขี่แบบสบายๆ ช่วงท้ายลอง power ของมันนะครับ control ได้เนียนมาก นะครับ แล้วก็ ABS ระดับหนึ่ง คือเมื่อกี้ผมปิดสวิตช์นึกออกไหมผมปิดสวิตช์ไปแล้ว แล้วเปิดสวิตช์ขึ้นมาใหม่ ถ้าเป็นบางยี่ห้อบางรุ่น ค่าการปรับตั้งเหล่านี้มันจะเซตกลับมาที่ standard มาที่ค่าเริ่มต้น นะครับ แต่ว่าของV-Strom 800 DE เนี่ยไม่หายนะครับ มันยังอยู่ค่าเดิมที่เราใช้ อันนี้ผมชอบ เพราะว่ามันไม่ต้องมาเสียเวลาปรับตั้งใหม่ทุกครั้งนะครับ อันนี้ work อันนี้ work นะครับ Quick Shift นะครับ ก็เป็น Quick Shift ทั้งขึ้นทั้งลงได้หมดเลย 2 ทาง นะครับ แต่ว่าก็มันก็จะมีบางช่วงบางรอบของเครื่องยนต์เหมือนกันนะ ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยมันกึกกักกึกกักนะครับ โดยเฉพาะเกียร์ต่ำอย่างเกียร์หนึ่งอย่างเกียร์สองก็ยังรู้สึกว่ามันมีน้ำหนักมีการกึกกักกึกกักให้รู้สึกอยู่ แต่ถ้าเกียร์สามไปแล้วเนี่ยโอ้โหเนียนมากเลยเฉพาะเกียร์สูงๆนะ มันแบบไม่ต้องยกคันเร่งอ่ะ มันโคตรดีอ่ะไม่ต้องเร่งแค่เขี่ยงัดเกียร์ขึ้นมาน้ำหนักกันในการงัดก็ไม่เยอะ แล้ว power มันต่อได้เลยตืดตืดตืด ความเร็ว 120 เมื่อกี้เหลือบดู รอบเครื่องยนต์ อยู่แถวๆ5,000 กว่ารอบเอง แล้วเสียงเครื่อง บางๆอ่ะ 120 แล้วอ่ะ นักเดินทางอ่ะ ผมว่า น่าพิจารณานะตัวเนี้ย ไม่พูดไม่ได้เลยการสะเทือนเนี่ยคือ มันถ้าขี่วันนี้ความเร็วต่ำเราขี่ความเร็วต่ำเราขี่แบบ control นะครับการสะเทือนอ่ะ มันนิ่มนะมันนุ่มนวลนะโดยเฉพาะด้านหลังเนี่ยมันซับมัน soft ได้ดีมากนะครับทำให้เรารู้สึกว่ามันขี่ไปที่ไหนก็ส่งตัวได้ดีไปหมดแต่ว่า วันนี้ช่วงท้ายนะครับมีการวิ่งยาวๆผมแอบลองแบบ ขยี้คันเร่งอ่ะคือโหนโค้งมาแล้วเดินออกตื้ดเนี่ย เฮ้ยมันมีความรู้สึกว่า มันย้วยนะ standard นะอันนี้คือ standard การสะเทือน standard ที่เซตมาเลยผมรู้สึกว่ามันย้วยนะครับมีผลต่อการยึดเกาะแต่การสะเทือนของV-Strom 800DE ก็เป็นการสะเทือนที่สามารถ ให้คุณปรับแต่งได้นะครับตอนนี้โช้คอัพหน้าผมยังไม่เจอปัญหาที่ความเร็วนั้นแต่ผมรู้สึกว่าโช้คอัพหลังนะถ้าคุณจะขี่เร็วกว่านี้น่าจะต้องปรับให้แข็งทั้ง compression แล้วก็ rebound ที่อยู่ด้านใต้ใช้ไขควงแบนหมุนเอานะครับเพราะว่าปัญหาในการ rebound เนี่ยเพื่อนผมเจอมาแล้วนะครับคือเวลาที่หยุดรถพอหยุดรถเสร็จปุ๊บเนี่ยมันมีแรงกดจากการหยุดและการเบรกใช่ไหม ตัวรถมันก็ยุบแต่พอยุบเสร็จปุ๊บแล้วพอยุบสุดเนี่ยมันคืน สปริงมันคืนตัวมัน rebound ไวเหมือนกับความสูงรถมันเพิ่มขึ้นกระทันหันน่ะกลายเป็นขายันไม่ถึง <laughs> ล้มแปะนิดนึงนะครับอันนี้อยู่ที่เราจะปรับให้มันเข้ากับการขับขี่ของเราแล้วก็น้ำหนักตัวของเราด้วยนะครับซึ่งตัวรถสามารถปรับได้นะครับ ระบบเบรกเบรกโคตรดีเบรกหน้าดีเบรกหลัง work นะครับ ABS หลังผมไม่ได้ปิดสนิทนะผมเปิดแค่ระดับหนึ่ง ในทางฝุ่นมันสามารถที่จะแต่งล้อหลังก่อนเข้าโค้งได้บอกอย่างนี้ละกันนะครับคุณไม่ต้องถึงแบบปิดสนิทเลยเอาแค่ปรับไว้แค่เหลือแค่ระดับหนึ่งนะครับ แค่นั้นนะครับแล้วคุณจะใช้เบรกหลังเนี่ยช่วยบังคับทิศทางได้การใช้เครื่องยนต์แบบ Parallel Twin เนี่ย มันแก้ปัญหาหนึ่งได้ดีมากๆเลยก็คือปัญหาความร้อน ใต้ขานะครับในโซนนี้ นี่ ความร้อนใต้เบาะใต้ขาเราเนี่ยต้นขาเราเนี่ย
เพราะว่าตัวนี้
ถ้าเป็นตัวสูบ V ผมจำได้เพราะผมเคยขี่อยู่ตัว650นะครับ สูบ V เนี่ยคือขี่ไปอ่ะมันร้อนความร้อนมันขึ้นมาเพราะว่าลูกสูบมัน ซุกอยู่ใต้เบาะ ที่นั่งคนขับนะครับฉะนั้นการปรับเปลี่ยนเป็น Parallel Twin เนี่ย มันแก้ปัญหานี้ได้อย่างสนิทเลยคือไม่มีมากวนเลยใต้ก้นเนี่ยไม่มีความร้อนเลยจะมีโชยๆออกมาต้นขานิดหน่อย ระบบเบรกก็ยังเชื่อมือได้นะครับในซีรีส์ของ V-Strom นะครับคือด้วยความที่มันเป็น Twin Disc นะครับแล้วก็ มี การสะเทือน ที่แน่นหนานะครับกับระบบเบรกที่มันมาในมาตรฐานของ on-road big bike อ่ะมันก็เลยเหลือเฟือมากๆนะครับสำหรับการทำงานแทบจะต้องระวังการใช้เบรกหน้าด้วยซ้ำไปนะแต่ส่วนเบรกหลังนะครับก็เป็นอะไรที่ให้ความละเอียดในการทำงานของ ABS แบบว่า ABS ทำงานอะแต่รถไม่มีการโยกเลยนะครับแน่นและนิ่งมากนะเสถียรภาพของรถดีมาก ในส่วนของการสะเทือนก็ชงเอาปรับเอานะครับ ของมันปรับได้แต่ว่า standard มาค่อนข้างจะนิ่มแล้วก็ rebound เร็วนิดนึง เนาะ เอาละครับ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็น ความรู้สึกนะครับ หลังจากที่ได้ทดลองขับขี่ Suzuki V-Strom 800 DE Parallel Twin ตัวแรกนะครับ ที่จำหน่ายแล้วในประเทศไทยนะครับ และเดี๋ยวเร็วๆนี้เขาก็จะมีเรื่องของการนำรถชุดนี้ไปให้แฟนๆ Suzuki ได้ทดลองขับขี่กันทั่วประเทศเลยนะครับ ส่วนสำหรับที่วิดีโอนี้ถ้าถูกใจก็ช่วยกันกดไลค์ Subscribe กดแชร์สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อชมคลิปต่อไปของเรา จาก KSL RidingSkill ก็จะเป็นพระคุณอย่างมากครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า อันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ